สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม ARK มือถือหรือ ARK Mobile กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็มีคิวจะไปจับนกเป็ดน้ำนะ นกเป็ดน้ำเดี๋ยวเรียนรู้ Engram ก่อนไม่รู้ว่าเรียนรู้ไปแล้วหรือยังนะ PELagornis นะครับ โอเคเรียนรู้ได้ที่เลเวล 43 เรียนเลย โอเค แล้วก็ ผลิตได้ที่ตัวนะเดี๋ยวเราไปเอาทรัพยากรมาก่อน ทรัพยากรอันนี้โอเค อันดับแรกก็หนังก่อนเลยเนาะ หนัง แล้วก็ ไฟเบอร์นะ แล้วก็ คิตตินใช่ไหม อันนี้ โอเค เรียนรู้ได้แล้วนะครับสร้างเลย ก็ใช้เวลาไม่นาน เดี๋ยวก็สร้างเสร็จ เดี๋ยวพี่จะไปที่เกาะเสี้ยวพระจันทร์นะครับเพราะว่าแถวนั้น น่าจะจับได้ง่ายแล้วก็มีนกเป็ดน้ำเยอะแยะไปหมดเลยก็เดี๋ยวเราไปเลือกตัวแถวนั้นละกันเอาตัวเลเวลสูงๆเลยละกันนะครับ สำหรับการจับเขาก็ต้องใช้บ่วงล็อกขานะแล้วของอย่างอื่นก็พร้อมแล้วที่หลับที่นอนแล้วก็เนื้อปลานะครับในการจับเขาโอเคเดี๋ยวเราก็ขี่เจ้าด้อนไปที่เกาะเสี้ยวพระจันทร์กันเลยดีกว่า ไปเจ้าดอนตั้งหลัก แล้วก็มุ่งหน้าไปเลย ไป ตอนนี้ข้างหน้าเราก็เป็นเกาะเสี้ยวพระจันทร์แล้วใกล้จะถึงแล้วนะครับเจ้าดอนบินมารวดเดียวเลย stamina ก็ใกล้จะหมดเดี๋ยวขอจอดพักแป๊บหนึ่งก่อน สำหรับในการจับเจ้านก PELagornis นะก็จะต้องใช้บ่วงล็อกขานะครับในการ จับเขาเนาะแล้วก็ต้องให้มันมาเดินเล่นบนบกด้วยอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขาดอากาศหายใจนะถ้ามันเกิดสลบไปตรงน้ำอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็บินหาเลย มันอยู่ในน้ำ ยังไม่เจอนะ โอเค เจ้าบอนโต้นั่นไงนั่นไงอยู่ข้างหน้านะครับอยู่ในน้ำเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็ เลเวลสูงไหมเฮ้ยเลเวลสูงใช้ได้นะอีกตัว อันนี้ไม่สูงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ เฮ้ยมันก็อยู่ใกล้ๆฝั่งเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราสร้างที่หลับที่นอนเราตรงนี้เลยละกัน กะเอาจับเจ้าตัวนี้แหละก็สร้างเลยแล้วก็กำแพง3ด้าน ปึ๊บ แล้วก็หลังคา บินมาเจอตัวเลเวลสูง ไม่ต้องคอยบินตามหาแล้วก็ปูที่นอนเลย โอเค ที่เหลือก็รอให้มันเข้ามาในฝั่งแหละเราก็จ้องรอไปเรื่อยๆอาจจะใช้เวลานะครับอาจจะตัดคลิปไปเนาะ โอเคตอนนี้เหมือนมันจะ ว่ายมาที่ฝั่งแล้วนะเราก็ขอนอนก่อนเลย นอนโอ้โหตื่นมาหิวไม่เป็นไร ตื่นมามืดหรือยัง ยังพอมีแสงอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็ ล็อกขาก่อนเลยมาแล้วนี่ไงตัวนี้ ฟับเรียบร้อยแล้วก็ยิงลูกดอก ยิงเร็ว อึ๊บโอ้โหทีเดียวนอนอ้าวยัดเลย ยัดเนื้อปลาเฮ้ยโอ้โหตัวเต็มเดี๋ยวเราต้องจัดการเจ้าโดโด้ทิ้งไปก่อนตัวหนึ่งเนาะ เอาตัวไหนดี เอาโดโด้ทิ้งไปตัวหนึ่งหวังว่าจะไม่เป็นตัวผู้นะ ตัวนี้แหละ อันเคลมไปโอเค แล้วเราก็ยัดเนื้อปลาเรียบร้อย โอเคเข้าสูตรอยู่นะครับกินแบบรวดเร็วพอสมควร มืดไปหน่อยเนาะโอเค ใช้ได้ใช้ได้นะครับเลเวลที่เจอค่อนข้างจะสูงนะแล้วก็จับง่ายด้วยล็อกขาเสร็จแล้วก็ยิงเลยจังหวะดีนะครับถ้าไปยิงในน้ำเนี่ยเดี๋ยวมันจะออกซิเจนในการหายใจมันจะหมดนะแล้วมันก็จะตุยไปในน้ำอ่ะ เพราะฉะนั้นต้องรอให้มันขึ้นมาบนบกนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วเกินครึ่งแล้วค่าในการเทมเขา ยังกินเร็วอยู่เรื่อยๆ โอเค ไม่ฟื้นก่อนแน่นอนเป็นของเราแน่นอนเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ ใกล้แล้วโอเคครับฟื้นมาแล้วเดี๋ยวเราก็ เป่าหยุดแล้วก็ใส่อานให้เขา ใส่อาน โอเค ฟับเรียบร้อยแต่มันยังมืดอยู่อะดิเดี๋ยวรอไปจนถึงเช้าแล้วกันเนาะ บินไปตอนนี้มันก็ไม่ค่อยเห็นอะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยว รอจนถึงเช้าแล้วกันเดี๋ยวเก็บที่หลับที่นอนก่อน ระหว่างนี้ รื้อหลังคา แล้วก็รื้อกำแพง เดี๋ยวเช้าแล้วค่อยพาเขาไปบินเล่นรอบๆเกาะนี้แหละนะครับ รื้อ แล้วก็รื้อซะ โอเค ก็สร้างทดแทนไปเลย ไม่งั้นเดี๋ยวตัวหนักเนาะ แล้วก็อันนี้3อัน โอเค เดี๋ยวก็รอจนถึงเช้านะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่อีกทีเนาะ เดี๋ยวเราจะไปขี่เจ้านก PELagornis เนี่ยแหละ หรือเจ้านกเป็ดน้ำนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เริ่มใกล้สว่างแล้วนะครับ ก็มีแสงแล้วแหละ เดี๋ยวเราก็ไปขี่เจ้านก PELagornis กันเลยแล้วกันนะครับ หรือเจ้านกเป็ดน้ำเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็ขอ ดับไฟ หรือว่าขี่ไปอย่างนี้เลยแล้วกัน ไป ขอขี่หน่อย แล้วก็ ทะยานสู่ท้องฟ้า นี่ โอ้โห ปีกเขาค่อนข้างจะ กว้างเหมือนกันนะ ปีกเขาอะนี่ เฮ้ย บินก็ค่อนข้างจะเร็วนะ เยี่ยมเลย สำหรับเจ้านกตัวนี้ก็สามารถที่จะ ลงจอดบนผืนน้ำได้ด้วย เดี๋ยวลงจอดให้ดู นี่ แล้วก็สามารถว่ายบนผิวน้ำได้ด้วยนะ ดำน้ำได้นิดหน่อย นิดเดียวอะ แป๊บเดียวเลย เนี่ย ลองดำดู ดำน้ำได้นิดเดียวเอง โอเค ว่ายบนผิวน้ำ ไม่รู้จะเจอตัวข้างล่างมาตอดอะไรหรือเปล่านะ ต้องคอยดำลงส่องไปดูด้วย โอเค ก็เดี๋ยว บินต่อเลยแล้วกันเนาะ โอเค โอเค ก็เรียบร้อยไปสำหรับการจับเจ้านกเป็ดน้ำนะครับ ก็ได้ตัวเลเวลค่อนข้างจะสูงด้วย สำหรับเจ้านกตัวนี้มันสามารถที่จะ จิกต้นไม้ได้ไหม ลองจิกดู จิกอยู่ ต้นไม้ล้มนะครับ เอ้ย เจอสีสวยเลย สีชมพูเลยอ่ะ อ๋อ แต่เลเวลไม่สูงนะครับ ตัวนั้นสีสวยเลยนะ สีชมพูเลย โอเค ก็เรียบร้อยไป เดี๋ยวเราไปทำปกคลิปกันดีกว่า จะบินกลับไปทำที่บ้านไหม ไม่เอาละ ทำแถวนี้เลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปหามุมเด็ดๆ แล้วค่อยไปถ่ายแบบกันสักหน่อยแล้วกัน มุมเด็ดๆก็น่าจะอยู่ตรงหน้าผา หน้าผาเอาฝั่งนู้นแล้วกัน โอเค ตรงนั้นน่าจะโล่งๆนะครับ โอเคจอดตรงนี้แหละ สวยไหม โอ้พื้นไม่ค่อยสวยนะเดี๋ยวขยับไปตรงพื้นที่มีหญ้าแล้วกันเนาะ โอเคตรงนี้แหละนะครับ ฮึบ ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการจับเจ้า PELAGORNIS นะครับก็ถือว่าไม่ยากนะ โอเค ในที่สุดก็ได้นกเป็ดน้ำมาครอบครองอีกหนึ่งตัวนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ